ครับ เฮามาคั่วพริกกันครับ เฮ็ดน้ำพริกมะเขือเทศครับ บักพริก มะเขือเทศ แล้วก็หอมแดงคั่วใส่กันเลยครับ แล้วก็มีกระเทียมอีกครับ ที่ใส่ คั่วให้สุก นี่คือพริกดิบครับ พริกจินดาแดงครับ เฮาคั่วสุกแล้วครับ มะเขือเทศครับ เขือเทศ แล้วก็มีหอมแดงครับ กระเทียม คั่วสุกแล้วครับ เรามาเริ่มตำกันเลยครับผม พริกลงไปครับ ตำให้ละเอียด มะเขือเทศนี่ไว้ใส่ทีหลัง ใส่หอมกับกระเทียมคั่วลงไปนำกันครับ พริกครับ ตำ นี่ก็แหลกได้ที่แล้วล่ะครับผม ตำพริกคั่ว หอมแดงคั่ว กระเทียมคั่วครับ ตำใส่กัน ตามด้วยมะเขือเทศคั่วคือกันครับผม ใส่ลงไปเลยครับ มะเขือเทศ ก็สิมีผักชีปนไปแหน่นิดหน่อย มันติดลงไปครับ <laughs> บดให้เข้ากัน พอจะเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็ปรุงรสตามชอบครับ แนวปรุงก็มีน้ำปลาร้านิดหน่อยครับ ชูรส น้ำปลาแค่นั้นแหละครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ น้ำพริกมะเขือเทศครับ พริกสด หอมสด กระเทียมสดครับ เอามาคั่วแล้วก็ตำใส่กัน ลองเฮ็ดกินเด้อ แซ่บอีหลีเด้อครับ ตัวนี้ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนการปรุงรสครับ นี่เฮาก็ใส่น้ำปลาร้าใส่ตามปริมาณพริกเฮาตำนะครับ ประมาณช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยชูรส นี่นะ ปรุงรสครับ ประมาณครึ่งช้อนครับผม ใส่ลงไป เฮาก็ชิมเบิ่งก่อน ถ้ามันความเค็มบ่ทันได้ เฮาก็เติมน้ำปลาแหน่ครับผม นี่ก็เสร็จแล้วครับ ตักใส่ถ้วยรอไว้เลย กินกับพวกนึ่งปลาหรือข้าวสวยฮ้อนๆครับผม ข้าวเหนียว นี่แหละครับ หน้าตาน้ำพริกบักเขือเทศครับ ที่เฮาตำเสร็จแล้ว หน้าตาก็ออกมาสิแหละครับ เฮ็ดกินง่ายๆครับ รสชาติแซ่บถืกใจคักอีหลีครับ จิ้มกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม นี่ โอ้ เฮ็ดกินง่ายๆครับ แป๊บเดียวก็แล้วแล้วครับ แซ่บอีหลี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ